วันนี้นะครับผมได้พระเครื่องนะครับมา 5-6 ชิ้นนะครับ รวมทั้งของเก่าด้วยนะครับ ก็เอามาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่ชิ้นแรกนะครับเป็นรูปถ่ายหลังล็อกเก็ตนะครับ พระครูหอมนะครับวัดซากหมากนะครับนี่รูปถ่ายบานนี้เนี่ยขอบคุณพี่ชายนะครับที่แบ่งปันมานะครับ แบบนี้เนี่ยก็มีราคาเช่าหากันนะครับ ก็ หลักพันนะครับ หลักพันนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ เดิมมากๆนะครับ ถือว่าพระเครื่องตอนนี้นะครับของท่านนะ พระเครื่องของท่านตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสเลยนะครับ ก็น่าเก็บนะครับ ต่อมานะครับเป็น รูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ รูปถ่ายแต้มสีนะ หลังยัน5นี่เป็นรูปถ่ายล็อกเก็ตนะครับ หลังยัน5นะครับ นี่แบบนี้นะครับจัดสร้างในปี 2515 นะครับ ถือว่าเป็นรูปถ่ายยุคแรกๆนะครับ ของหลวงพ่อนี่ ถือว่าพบเจอน้อยและหายากนะครับ นี่ผมก็ได้มา1ชิ้นนะครับ อันนี้ได้มานานแล้วล่ะนะครับ ก็เอามาแบ่งปันพี่ๆได้ชมกันนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลย แล้วก็ต่อมานะครับ เป็น พระแก้วนะครับ หลวงพ่อพินวัดอุบลนะครับ นี่จัดสร้างราวๆปี 2500 นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับพระหล่อเนี่ยต้องมีเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินหรือว่าเม็ดผดนะครับ ตามซอกตาม เลขยันต่างๆ ต้องมีเห็นไหมครับนี่ พระหล่อรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นเบ้าประกบนะครับนี่เห็นไหมช่อชนวนเนี่ยจะอยู่บนหูนะครับ จะอยู่บนหูนะครับนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆให้พี่ๆได้ฟังกันนะครับนี่สังเกตดูนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาไม้ชี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ วิธีการนะครับก็จะปั้นหุ่นเทียนเนี่ยเป็นบล็อกแม่พิมพ์หน้าหลังนะครับ แบบนี้แล้วก็มาแปะกันนะครับ แล้วก็ใช้นะครับใช้ของแข็งเนี่ยขูดนะครับ ขูดรอยต่อรอยประกบเนี่ยขูดออกนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านล่างด้วยนะครับเนี่ยก็จะเห็นเป็นคลื่นๆคลื่นๆอยู่เห็นไหมครับเนี่ยสังเกตดูนะเห็นเป็นคลื่นๆอยู่ ไม่ใช่รอยตะไบนะครับ รอยตะไบเนี่ยก็จะมีตรงหูแล้วก็ตรงเนื้อเกินที่โผล่ออกมาจากการหล่อแค่นั้นเองนะครับนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้เป็นก้านชนวนนะครับ อยู่ที่หูนะครับ อยู่ที่หูพระนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ น่าใช้มากนะครับจัดสร้างปี 2500 นี่ถือว่าเป็นพระเครื่อง ยอดนิยมของราชบุรีนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี่ สิงห์นะครับ สิงห์ แต่สิงห์ไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสิงห์เนี่ยไม่ดีนะครับ สิงห์เนี่ยเป็นพระใหม่นะครับ ผมก็เลยแกะสิงห์ออกนะครับ คืนเจ้าของเข้าไปนะครับ ผมก็เอาเฉพาะกระเช้ามานะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เม้นผมแล้วว่า สร้างละครนะครับ ผมบอกได้เลยถามซื้อผมดูได้นะครับ ผมขายให้แน่นอนนะครับ นี่ พี่ๆ ที่เจอนะครับ เจอ แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ เป็นกระเช้าหรือว่าเป็นสิงห์นะครับ ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับนี่ต่อมานะครับก็จะเป็น ขุนแผนนะครับ องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโกสิการามนะครับ อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับ องค์นี้เนี่ยคมชัดมากนะครับ หิ่งๆเลยนะครับ หิ่งๆเลยเดี๋ยวผมส่องให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่เห็นไหมตามซอกนะครับก็จะมีคราบความเก่าเป็นธรรมชาติเลยนะครับนี่แบบนี้บ้านๆหิ่งๆเลยนะครับ นี่ก็แบ่งพวกกันมานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นเนื้อดินนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเนื้อดินนะครับ ที่นิยมเล่นหากันนะครับ แล้วก็มีผงน้ำมันนะครับ มีอยู่2อย่างนะครับ เป็นเนื้อดินกับผงน้ำมันนะครับ ที่มี การเล่นหาหรือว่าเช่าเปลี่ยนมือกันเนี่ยก็อยู่ที่พิมพ์ทรงนะครับ ที่มีราคากันตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหลายๆพันนะครับ นี่แบบนี้ก็สภาพสวยเดิมๆเลยครับ สวยเดิมๆเลย นี่แบบนี้นะครับ ได้มาวันก่อนนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ถือว่าสวยถูกใจนะครับ สวยถูกใจไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็น พระปิดตาสี่ทิศนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่า พระ สี่ทิศนะครับ วัดคูยางนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ แบบนี้นี่เดิมๆเลยนะครับ ก็ เป็นพระเครื่องที่ได้ดูง่ายนะครับ นี่มีรอยถักลวดด้วยนะครับ เห็นไหมนี่เป็นพระรูปทรงสี่ทิศนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ด้านหลังก็จะมียันนะด้านหลังนะครับ จัดสร้างนะครับราวๆปี 2445 นะครับ ถึงปี 2448 ผมจำไม่ได้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จัดสร้าง เพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ หรือว่า พระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ครั้งเสด็จประพาสนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีประวัติการจัดสร้างเนี่ยชัดเจน แล้วก็ได้นำไปถวายในหลวงรัชกาลที่ 5 ถือว่าเป็นพระเครื่องที่สุดยอดมากๆนะครับ สุดยอดมากๆนี่ถือว่าเป็นพระเครื่องของดีนะครับของจังหวัดกำแพงเพชร อีกหนึ่งกรุนะครับเขาเรียกกรุคูยางนะครับกรุวัดคูยางนะครับ แบบนี้เนี่ยมีค่านิยมเช่าหากันหลักพันนะครับ